สวัสดีครับ
เย้นะครับและแน่นอนนี่คือ Mellow POP Showtime แล้ววันนี้อยู่กับดีเจเจมและน้องๆ XI สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้น้องๆทุกคนแนะนำตัวกันนิดนึงนะฮะเริ่มจากแนะนำวงก่อนก็ได้แล้วก็สมาชิกทีละคน
ครับผม We on Fire
สวัสดีครับ
พวกเรา
XI สวัสดีครับเจมิน XI ครับ
สวัสดีครับผมนาย XI ครับ
สวัสดีครับตะวัน XI ครับ
ตะวันไม่แบ่งไมค์เพื่อนด้วย
สวัสดีครับสุวรรณ XI ครับ
สวัสดีครับอินทัศ XI ครับ
สวัสดีครับผมแมน XI ครับ
สวัสดีครับผม APXI ครับ
สวัสดีครับผมออโต้ XI ครับ
เย้และแน่นอนนะฮะวันนี้เนี่ย XI เนี่ยเขามา Mellow POP ของเรา นี่บอกเลยนะปกติไม่ค่อยได้ยืนคุยพอยืนคุยปุ๊บวิญญาณพิธีกรเข้าสิงมาก เหมือนพิธีกรตามงานอีเวนต์ต่างๆ แต่แน่นอนวันนี้ XI มา Mellow POP ทั้งทีมีเพลงใหม่มาฝากเราด้วย
ใช่ครับ
นั่นคือชื่อเพลงที่ชื่อว่า
รอครับผม
เพลงรอแต่ดูจากเสื้อแล้ว อันนี้คือเป็นเสื้อของเพลงนี้เลย
ใช่ครับ
ก็คือเป็นรอรอรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าเป็นผู้ชายที่ชอบรอ พี่ก็ชอบรอ แต่พี่เป็น 11 รอดอ แน่นอนนะครับนี่เพลงรอปล่อยออกมาแล้วเรียบร้อย มาคุยเรื่องเพลงกันดีกว่าถ้างั้นทำไมถึงชื่อเพลงรอและเพลงรอเนี่ยเกี่ยวกับอะไรยังไงอธิบายให้ฟังนิดนึงเอาเป็นแบบว่าคอนเซปต์ของเพลงเนื้อหาใจความ
คอนเซปต์สั้นๆไหมอ่ะกระชับกระชับพี่แมน
ครับผมก็สำหรับคอนเซปต์เพลงรอนะครับ ก็ตามตัวเพลงเลย
ตามต่อ
ก็คือเรากำลังรอคนคนหนึ่งอยู่นั่นเองครับผมแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าพอ
เฮ้ย
สุดท้ายจริงๆแล้วเราก็รอเขาอยู่ครับผม
เอ้ยทำไมตอบเหมือนแรปงง เหมือนตอบแต่ก็เหมือนแรปแต่ก็เหมือนตอบ สรุปคือตอบหรือแรปไม่เป็นไรรอก่อนเดี๋ยวได้ฟังกันนั่นก็คือเนื้อหาใจความสำคัญของเพลงนี้ที่เห็นว่าเพลงนี้เนี่ยความพิเศษไม่ใช่เพียงแค่ว่าเฮ้ยมันคือผู้ชายที่มาร่วมกันรอ แต่ว่ามันคือการที่ได้ Exclusive Producer เป็นพี่แพมลิตา แล้วก็ยังมี Produce คือ DJB ด้วย
ใช่ครับผม
อะไรยังไงเล่าซีทำงานกับพี่ๆเขาเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วกับพี่ DJB เนี่ยเราเคยร่วมงานกันมาก่อนกับเพลงพี่ชายครับใช่ก็ร่วมงานกันมาเพลงนี้ทำไว้สักพักแล้วเป็นปีเลยฮะใช่ก็
หมายถึงเพลงรอเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อคือจริงๆทำไว้นานแล้วหรอ
ทำไว้นานแล้ว
นี่ไงก็เลยสมชื่อว่ารอจริงๆแม้กระทั่งปล่อยออกมาก็ยังรอ
ใช่ใช่ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนกระทั่งเนื้อเพลงใดๆก็คือการรอทั้งนั้นนะใช่ใช่
คิดว่าเพลงนี้กับเพลงก่อนหน้านี้แตกต่างกันยังไงสำหรับพวกเรา
ผมว่านะเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปกติเราจะปล่อยเพลงแบบแนว performance สนุกสนุกออกมาแบบน่ารักใสๆแต่เพลงนี้มันจะออกแนวแบบ
คุณมองหน้าฉันแล้วคุณยิ้มอะไร
<laughs>
คุณ
ออกแนวแบบเฮ้ยเธอนิดนึงวอนเราตาม story เธอก็อยากเห็นเธออยากรักเธอแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไงก็
สรุปต่างยังไงนะ
สรุปต่างยังไง
ต่างที่ว่าเรารอเขาไงรอ
แต่ก่อนแล้วก่อนหน้านี้ไม่รอเหรอ
ฮะ
ก่อนหน้านี้แต่ละเพลงก็คือไม่ได้รอแค่
ไม่ได้รอ
มาระบุความมัน
ไปเลยวิ่งอย่างเดียวไม่รอ
รู้ใช่ไหมแต่เป็นคนตอบไม่รู้เรื่องรู้
รู้เป็นคนพูดไม่รู้ความ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
นี่ก็สะกิดจังเลยพี่
เออ
แบ่งไมค์ออโต้แบ่งไมค์
ไม่โต้พยายามบอกว่ามันตอบไม่ได้วันนี้ตอบไม่ได้วันนี้ตอบไม่ได้วันนี้
ก็คือการรอนั่นแหละครับการส่ง story ใครสักคนนึงนั่นแหละ
ส่ง story ด้วย
ใช่
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าถ้างั้นพูดถึง concept เพลงไปละพูดถึงใจความสำคัญความหมายไปละ ความหมายของเพลงคือการรอเห็นเมื่อกี้มีบอกว่า ใจหนึ่งก็บอกให้พอใจหนึ่งก็บอกให้รออันนี้บอกว่าเฮ้ยรอไม่ว่าส่ง story ไปด้วย เพลงนี้ตรงกับประสบการณ์ของแต่ละคนยังไงบ้างดีกว่า
เมื่อกี้
มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย
เมื่อกี้มีคนนึงครับก่อนเข้าไลฟ์เขาบอกเขามีประสบการณ์ตรงกับเพลงนี้เลยพี่สุบอม
ยังไงเล่าหน่อย
ใช่ครับมันก็แบบว่าตรงเป๊ะเลยครับก็เหมือนแบบว่าเราส่อง story เขาก็เหมือนเราชอบเขาครับ แล้วก็เหมือนเราชอบเขาเหมือนได้แค่แบบมองดู story เขาอะไรเงี้ยครับก็ได้ทำเราก็ทำได้แค่นั้นนะครับเราก็ไม่กล้าทักไปอะไรประมาณนี้
ใช่แค่รอให้เขาลง story
ใช่เราเขินไงเราก็เลยแบบ reply ไปเนียนๆอะไรประมาณนี้
น่าสงสารจังอ่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของเรา
ใช่
ที่แบบว่าเราก็รอผ่าน story แล้วก็ reply ไปเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ได้แต่ไลค์อะไรอะไร
เอ้ย กดไลค์เนียนๆไปอะไรอย่าง
ใช่
ใครที่พี่สุบอมไปกดไลค์ก็รู้ตัวด้วยนะครับผมตอนนี้
ว่าทำไมไม่เคยกดไลค์ story กูเลยอ๋อแสดงไม่รอ
ผมว่าหลายคนแน่เลย
แต่นี่ประสบการณ์ตรงกับเพลงรอเหมือนกันน้องผมครับ
รออะไรฮะ
ติดรอเต็มเลยฮะ ไม่มีตัวไหนผ่านเลย
รอไปแก้
รอไปแก้เดียวแล้วแก้
ติดรอตลอดทุกปลายเทอม
อ่ะอย่างงี้ประสบการณ์ตรงกับเพลงนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างในชีวิตที่อยากแบบแชร์อย่าโกหกนะรู้
นี้เราก็เคยแบบว่าชอบใครสักคนหนึ่งเราก็กดเราก็ เอ้ยส่อง story เขา
แล้ววันนี้ค่ะเขาจะบอกความจริงในใจ
ก็นี่ผมส่อง story พี่เจมส์ไง
ไม่ค่ะรอทักมาก็มีแต่กัดกูเท่านั้นแหละ
ก็มารอพี่เจอที่ Mellow POP ไง
ไปเจอที่อื่นไม่ได้
เจอที่นี่ที่อื่นก็ได้จริงๆทักผมมาไงผมไปหาพี่
ไปเรื่อย
เราดิวกันตรงนี้เลย
ใช่
เรายืนดิวตรงนี้เลย อ่ะคนอื่นมีออโต้บ้างดีกว่าออโต้บ้างดีกว่าออโต้รอพี่บ้างไหม
รอครับรอพี่เจมส์อยู่ตลอดเลย
หมายถึงรอให้กูช่วยโปรโมทตลอดเลย มายังไงรอยังไงไหนเล่าสิ
ก็ รอรถเมล์บ้างรอรถไฟฟ้าบ้างครับผม
เป็น way นั้นไป
เป็น way นั้นไปเพราะว่า
เขาจะบอกว่าเกษตรคือมีการแบบทุกอย่างจะเป็นรถเมล์ก็ได้รถไฟฟ้าก็ได้เพราะเขาเรียนเกษตร
ใช่ ใช่ครับผมเด็กเกษตรอย่างเราสองคน
อันนี้คือขายของนะ
ขายของขายมหาลัยเป็น feel อันนี้เขาเป็น feel แบบว่ารอยานพาหนะเพราะเห็นบอกว่าในท่าเต้นมันมีแบบ
ใช่ครับใช่
spoil
ข้าวหลามขายไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
BTS
ใช่ใช่ครับผม
เอพีล่ะรออะไรบ้าง
ก็ผมมีรอเดียวนะครับรอเจอแฟนคลับครับผม
เฮ้ย
รอเอ็กโคครับ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็รักกันตายอ่ะ
ใช่อยากเจอเอ็กโคมากช่วงนี้คือเราแบบซ้อมกันหนักมากแล้วก็ไม่ได้เจอแฟนคลับนานแล้วครับผมก็รอเอ็กโคครับผม
รอเจอรอเจอมาค่ะต่อมาเลยรออะไรบ้างคะ
ผมรอสมาชิกวงครบแล้วกันนะ
นั่นเป็นสิ่งสำคัญนั่นเป็นสิ่งสำคัญ
เพราะว่าจริงๆวันนี้คือขาดไป 2
2 คน
ก็คือเจ้า
พี่ตองกับ
ตองกับออม
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาเมาส์มอยกันว่าเขาหายไปไหนนี่เห็นไหมมีคนรอนะฮะถึงแม้ว่าบางคนบอกว่าเอ้ยเต้นยากมากวันนี้นะแหว่งไปแหว่งมาแหว่งไปเพราะนั้นก็รอให้สมาชิกทีมมาครบ
ครับผม
มาต่อกันเลยดีกว่านะรออะไรบ้าง
ก็รอไปงานวันที่ 26 ครับงาน Mellow
เฮ้ย
พวกเรามี
พี่ปุ้มรักตายเลยอ่ะพูดตรงนี้
ก็พวกเราจะมีโชว์สุดพิเศษนะครับให้กับทุกคนนะครับอย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับผม
เย้นี่ไงก็เลยจะมาคล้องกับ AP เลยว่าจะได้ไปเจอแฟนคลับด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นใน Echo ทุกคนนะฮะถ้าใครอยากเจอ XI เนี่ยอย่าลืมนะ 26 สิงหาคมนี้นะฮะเจอกันที่Idol Exchange นะครับเป็นงานแบบว่า Mellow POP Showcase at Idol Exchange 2023 ครั้งที่ 3 แล้วนะฮะมาเจอกันได้นะฮะที่ลานชั้น G MBK Center นะฮะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Mellow POP ได้เลยนะคะแวะขายของนิดนึงมาต่อมาเลยนะประสบการณ์เกี่ยวกับการรอค่ะรออะไรบ้างตอนนี้เหลืออยู่2คนแล้ว
Nice กับ
เอารู้ได้เฮ้ยแป๊บนึงไม่
กินนมนอนซะแล้ว
จะพูด
ว่ารอกินนมนอน
รอกินนมนอนพูดความจริงเหรอ
ก็รอกินนมนอนนั่นแหละ
ไม่อยากได้เวไหน
เอาเลยเลือกสักเวตอนเนี้ย
เอาสักเวตอนเนี้ยก่อนที่หน้าเขาจะไหล
รอก่อนก็ไม่ที่จริงก็แบบว่ารออยู่รอแม่
อ๋อรอแม่มาลา
ใช่ครับผมรักแม่มาก
เป็นเด็กน้อยรอ
วันแม่เพิ่งผ่านมารับหลังยายพูด
รอแม่
ใช่ครับผม
แม่เผลอด้วย
คนสุดท้าย
ก็ตะวันนะฮะตอนนี้รอ Echo มาเต้น challenge รอของ XI ครับผม
เพราะว่ามี challenge ด้วยเพลงนี้
มี challenge ใช่ท่าโหนนั่นเองใช่
อ๋อจริงๆเหรอมันคือ challenge
มันคือ challenge เป็นหนึ่งใน
คนละทำไม่ได้
อุ้ยทำไมล่ะ
มันล็อกยากมากเลยนะ
ไหนลองไหนลองไหนลอง
มันต้องจับ
ใช่ครับเอา
ยากละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราสอน
เดี๋ยววันนี้สอน
ใช่ใช่ใช่
นั่นก็คือประสบการณ์การรอของแต่ละคนนะคะแน่นอนมาพูดถึงเนื้อเพลงพูดถึงใจความสำคัญของเพลงไปแล้วนะฮะรวมถึงประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับเพลงนี้มาแล้วมาพูดถึง MV กันบ้างดีกว่าเพราะว่าปล่อย MV มาแล้วด้วย
ใช่แล้ว
เนื้อหาใจความใน MV เป็นยังไงการตีความเล่าเรื่องนิดนึง
จริงๆใน MV นี้ก็คล้ายๆกับเนื้อหาเพลงที่บอกเลยครับคือรอหรือว่าพอแต่สุดท้ายก็รออยู่ดีจะมีความพิเศษคือมีพี่อินทัศน์ครับแสดงเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าตัวดำเนินเรื่อง
ตัวนักแสดงนำของ MV
ใช่
อะไรยังไงเล่าสิงานอินทัศน์เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของใครอะไรยังไง
ก็คือเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งครับที่แบบว่าแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาสักพักแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะดูแลเขาจังเลยเราอยากจะเป็นแฟนกับเขาจังเลยแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นก็คือเรารอจะเป็นแฟนกับเขาอยู่
เฮ้ยแล้วเขามีเจ้าของยัง
ยังไม่มีครับผม
ยังไม่มีแต่ว่าก็รอไปก่อนเพราะเรายังไม่กล้าไปจีบเขา
ใช่ครับผม
ระวังรอไปรอมาเขาเปิดตัวผัวใหม่นะลูกนะ ไม่ได้นะต้องรีบจีบนะลูกนะอย่ารอนะ
แล้วต้องบอกก่อนว่า storyboard นี่คนนี้เป็นคนคิดเลยครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ไม่จริงเอ้า
อ่ะยังไงถ้างั้นถามนิดนึงซิบทบาทในการทำ MV ครั้งนี้ใครมีส่วนได้ส่วนเสียส่วนทำเขาเรียกว่าส่วน
ร่วม
ในการทำงาน part ไหนบ้าง
ก็อ่ะคนแรกก่อนก็ตะวันก่อนก็ได้ ตะวันก็มีส่วนร่วมในการเขียน storyboard ทั้ง part ต้นแล้วก็ part ท้ายๆของ MV ครับ แล้วก็ดูเรื่อง mood and tone artwork ดูเรื่อง prop ฉากครับ แล้วก็มีส่วนร่วมลงไปจัดฉากด้วยด้วยตัวเองเลย
ก็คือทำทุกอย่าง
แสดงว่าจริงๆแล้วเราชอบด้านนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็เลยแบบว่าจริงๆอ่ะฉันว่าตะวันไม่ใช่อะไรหรอกอยากใส่เรื่องตัวเอง
ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
เป็นการแบบว่าเอ้ยอาสาทำแต่จริงๆคือ
เรื่องตัวเอง
ใส่เรื่องตัวเอง
แต่ part นี้ผมเลือกพี่อินทัศน์เป็นตัวเด่นเลยนะฮะ
ใช่ไหมแล้วเอาอินทัศน์แทนตัวเองนะ
อ้าว
แล้วก็เล่าเรื่องนะ
ไม่ตัวเองคือคนที่อินทัศน์แอบชอบหรือเปล่า
เอ้า
งงเลย
งงเลยแต่แน่นอนว่าตอนนี้ก็ปล่อย MV ไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดู MV ก็ไปดูกันได้เลย
ใช่
โปรโมท MV นิดนึงดูได้ที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
ครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับ ก็ทางช่อง YouTube ครับ ชื่อว่า World Star ครับผมก็ตอนนี้นะครับก็ซิงเกิลใหม่ก็ออกไปแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่ารอครับผม
แล้วเมื่อกี้พูดถึงท่าเต้นไป ถามนิดนึงสิเมื่อกี้พี่เห็นตอนซ้อมเนาะใครเป็น choreograph อ่ะ
ระดับโลกเลย
บอกว่าเป็นแชมป์ระดับโลกเลยใช่อะไรยังไงเล่า
หน่อยสักหน่อยสักหน่อย
ใช่ครับเขาก็เป็นทีมแชมป์โลกครับผมก็ชื่อทีมว่า Awesome Crew ครับผมใช่ครับเป็นทีมแชมป์โลกเลยอันนี้
ค่ะก็คือซึ่งมาทำ choreograph ให้กับเพลงด้วยครับยากไหมตอนที่เห็นท่าเต้นครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ใช่
ตอนรับท่าวันแรกงงมากเลยครับผม
จะบอกว่าความคาดหวังของ choreograph ท่าเพลงนี้คือไม่เหมือนกับตอนที่เราได้ท่าตอนแรกเรากะจะแบบขอแบบง่ายๆแบบ
เป็นเพลงช้าๆ
ช้าๆชิวๆแต่เมื่อเอาท่าเต้นมาใส่ปุ๊บ
แล้วปุ๊บเต้นปั๊บอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
เรียกได้ว่าร้องสองคำเต้นไปสี่แล้วอ่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือยากนิดนึงเนาะ
ครับผม
เห็นมีเปลี่ยนโซนเปลี่ยนอะไรเยอะด้วย
ใช่
แต่เดี๋ยววันนี้ได้ดูกันสดๆใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
ได้ดูกันสดๆแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะฮะ Mellow POP นะฮะชาว Mellow POP ได้ดูแน่นอนไม่ต้องอย่ารีบไปไหนแต่เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวพอหลังจากที่เราแบบว่าคุยกันจบเสร็จแล้วปุ๊บค่อยมีโชว์แต่ก่อนที่เราจะไปถึงท่าเต้นแบบเต็มๆเห็นบอกว่ามี challenge
ใช่แล้ว
ต้องสอนแล้วนะ challenge น่ะ
เลือกก่อนไหมฮะตอนนี้มี2 challenge
มี2 challenge งั้นเอา challenge นี้ก่อนแบบง่ายๆให้ตะวันสอนให้ตะวันคนสอนก่อน
ได้
โอเคครับ
เอา challenge แบบง่ายๆก่อนเป็น challenge ท่อนฮุกสุดท้าย
ครับ
มาค่ะ
ก็อย่างแรกเลยคือเราจะต้องจับอะไรสักอย่างลองทำตามครับ XI ทุกคนครับพอเราจับอะไรสักอย่างปุ๊บ
ถ้าอยากดูจริงจังดูถ้าอยากดูตลกดูนี่นะ
ใช่แล้วทีนี้ในเพลงนะฮะที่เรา challenge ไว้เนี่ยมันจะมี beat ตุ้ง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 ตรงเนี้ยเราจะทำเหมือนการป๊อปนิดนึงตุ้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 งฮิตตัวลงไปตุ้ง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 ใช่ตุ้งตุ้งตุ้งหน้าตุ้งตุ้งตุ้งหลังตุ้งตุ้งตุ้งหน้าตุ้งตุ้งตุ้งหลังใช่
ได้
4 ครั้งฮะ
ฉันทำท่าเหมือนอะไรก็ไม่รู้เลยอะอย่าเลย นี่ก็ตุ้งตุ้งตุ้งเดี๋ยวเขาไปดูสองคน
หรือเราอยากหันหน้าก็ได้หันหน้าก็ได้ตุ้งตุ้งตุ้งหน้าอย่างนี้ก็ได้
ตุ้งตุ้งตุ้งหน้า น้องอะทำเหมือนหัว BTS กลัวปอเท่านั้นเลย จริง ๆ ไม่ได้ไปกว่านั้นจริง
ผมก็สายแปด
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ต่อไหมฮะต่อไหม
นี่คือง่ายแล้ว
อันนี้ง่าย
ง่ายเลย
แค่นี้เอง
ก็ว่าทำไมไม่ค่อยมีใครเล่น challenge เข้าใจแล้ว นี่คือง่ายแล้วอ่ะ ตุงตุงตุงหน้า ตุงตุงตุงหลัง
นี่พี่เจมส์ทำได้แล้วเนี่ยเป๊ะเลย
ใช่
เวลาไม่คิดอะไรทำได้นะ
อย่าเป็นเด็กขี้โกหก ตะวันไม่ได้อย่าเป็นเด็กต้องจริงใจ
อยากเห็นอีกอันนึงไหมฮะ
อยากเห็นอยากเห็น
อันเมื่อกี้ก็
เป็นเขาบอกว่าเป็น challenge เป็น challenge ท่อนแรป
ใช่อันนี้ง่ายง่ายเหมือนกัน
อันนี้น่าจะยากที่สุดแล้วครับผม
ลองดูซิเอพิมมา
ครับผมมันเป็นท่อนแรปอีสานที่ผมแต่งขึ้นมาเองครับ
เอาอีกแล้วแรปอีสานมาอีกแล้ว มันต้องยากไปอีกกี่ step อ่ะ
ก็จริงๆจริงๆมันไม่ใช่ท่านี้ครับมันเป็นท่าจริงๆเป็นท่าวงกลมแต่ว่าผม
นี่เมื่อกี้ข้อความจากทางบ้านมาแล้วเป็นจังไหนคือต้องเป็นแรปอีสาน
มันเป็น
อ๋อเพราะว่าจริงๆเพลงนี้ไม่มีเพลงอีสานท่อนอีสานเลยครับแต่ว่าซูบอมเขาเป็นคนเสนอ DJB แล้วเขาก็เลยแต่งขึ้นมาณตอนนั้นเลยเพราะผมคิดว่าเขาไม่เอาผมก็เลยลองแต่งแต่งดูแล้วเขาก็เอ้ยเอาแล้วเอามาใส่เลยณตอนนั้น
เลิศว่า
รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกใหม่ดี
โชว์จักหน่อยได้บอกปากหำ
ได้อยู่แล้วไอ้
เป็นน้องไงเป็นน้องไงเอ้าน้องเขาเรียกปากหำปากหำอะไรโชว์จักหน่อย
โอเคโอเค
ปากหำหน่อยโชว์จักหน่อย
5 5 6 7ไอ้ซ้อมซ้อมซ้อมบึงมาโดนคักเอา wanna be แค่คนที่เจ้าฮักเห็นเธอแล้วคือเป็นตะออนซ่อน I wanna take you out to บอนชอนหรือเธออยากกินซอยจูมือหนักก็นอน I tell you ฝันดีเด้อล่ะที่เจ้าเคยมาไอ้นั่นก็ทาอยู่แต่บ่หูตอนใดไอ้นั่นก็ว่าอยู่ ประมาณนี้
ยากจริงยากจริง
ไม่แต่บอกว่าชาว TikTok ต้องทำได้แน่นอน
แน่นอนเพราะว่าคนเต้นเก่งกว่าพี่ทุกคนอยู่แล้ว คนที่เขาเต้น TikTok เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่น challenge นี้ก็สามารถที่จะไป search หรือว่าไปดูใน Official ของ XI ได้
แต่ว่าวง XI ก็รอพี่เต้นอยู่นะฮะ
ฮะรอไปลูกรอไป ให้มาเข้าคอนเซ็ปต์เพลงเลยรอไปเรื่อยๆคุณฮะขยับไปด้านนิดนึงค่ะคุณเข้ามาหาดิฉัน จนตอนนี้นะฮะคุณจะ ขี่หลังดิฉันอยู่แล้วนะฮะ คุณเลิกมาชอบดิฉันแล้วมาจีบดิฉันได้แล้วนะฮะแฟนคลับตรงนี้ต้องบอกไว้เลยนะนี่ชอบทักมาหลังบ้านตลอดเวลาขอยืมเงิน ช็อตไงช็อต ช่วงนี้ช็อตแน่นอนนั่นก็คือ challenge นะฮะทั้ง2 challenge เลยของเพลงนี้เพลงรอนั่นเองนะฮะและแน่นอนว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากที่จะซ้อม challenge นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปซ้อมเต้นกันได้เพราะเดี๋ยววันที่ย้ำอีกครั้งนึงว่าวันที่ 26 สิงหาคมนี้เนี่ยจะได้เจอกับน้องๆแล้วก็เป็นโชว์สุดพิเศษมากๆเลยที่มาใน Mellow Pop Showcase at Idol Exchange 2023 ครั้งที่ 3 ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมที่ลานชั้น G MBK Center ถ้านั้นเนี่ยใครซ้อม challenge ไว้แล้วก็จะสามารถเต้นไปพร้อมพวกเราได้ด้วย อ่านคอมเมนต์แฟนคลับนิดนึงนะตอนนี้แฟนคลับว่าไงกันบ้างนะฮะขออนุญาตออกมาเอา iPad นิดนึงนะเขาบอกว่า เสื้อสวยจังเลย นี่ไงต้องปล่อยขายแล้วนะเข้าใจป่ะ ปกติสมมติว่าขายตัวละ 1,500 อันเนี้ยเธอใส่แล้วก็150อย่างเงี้ย
แล้วทำไมมันลดลง
ลดมูลค่า อะไรนะก็เนี่ยอย่างของอินทัศซื้อต่อเลย10,000อะไรเงี้ย
แล้วถ้าเป็นเจมิน
ก็150อย่างเงี้ย ใช่ใช่แต่ว่าพอคนดมปุ๊บก็เอาของเงินคืนอย่างเงี้ย
โดน รับจบอย่างเดียว
ใครใช้ให้สนิทล่ะเห็นไหมล่ะแล้วก็มีบอกว่าแบบรอตะวันยุคน้อยส่งจุ๊บค่ะ
ส่งจุ๊บหน่อยนะส่งจุ๊บ
แล้วก็มีว่ารอเจอ XI ครับแล้วก็มีแบบแม่ยกตะวันไหน2 ขวด2 ขวดหรือเปล่า2 ขวด
นม
นะทำ2คลิปแล้วเพื่อตะวันยุคน้อย ถ้าไม่ยากแน่นะหวี เขาบอกว่าดุกดิกมากน่ารักในงาน showcase ครั้งนี้มีโชว์อะไรเซอร์ไพรส์บ้างคะ
เราถึงโชว์ไหม
คงไม่มีรอหรอกเนาะ
ไม่มีได้เหรอ
แล้วก็บอกว่าชอบท่อนแรปอีสานมาก ที่อินทัศร้องเอ้า
AP
ผิดคนนะไม่ใช่ AP นะคะ AP ค่ะนะแล้วก็บอกว่ารอนะใจหนึ่งก็รอรอรอภาษาอีสานน่ารักพูดว่าไงเหรอคะ พี่ไม้แมนหล่อมาก
พี่ไม้แมน
ยัง
พี่ไม้แมนหล่อมากแล้วก็ พี่อินทัศน์รอยยิ้มน่ารักมากนี่นะแฟนคลับก็เข้ามาร่วมกันแบบว่าเรียกได้ว่าคอมเมนต์คุยกันเนาะวันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะได้ไปโชว์ไปดูโชว์เนาะเต็มๆกันนะฮะแบบว่าโชว์เต้นสดๆกันใน Mellow POP ของเราเลยนะที่แรกเลยวันนี้นะฮะให้น้องๆฝากติดตามเพลงนี้นิดนึงสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงรอค่ะ
ครับผมก็ฝากอีกทีนะครับผมเพลงรอนะครับก็สามารถติดตามได้ครับทางช่องทาง YouTube นะครับชื่อว่า World Star ครับผมแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับชื่อว่า xi.worldstar ครับผม
แล้วก็เราก็รอดูทุกคนเล่น challenge เพลงรอนะครับผมแล้วก็ติด #รอ challenge ให้พวกเราด้วยเพราะว่าเรามีของรางวัลแจกด้วยในวันที่ 26 ที่เราจะไปงาน
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เล่น challenge แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรอรับรางวัลได้เลย
ใช่
ในวันที่ 26 นี้
อาจจะเป็นเสื้อตัวนี้หรือเปล่า
เฮ้ยขอตัวอื่นได้ไหมอ๋อ โอเค อย่าว่ากันนะเรา ไปเที่ยวกันมาแล้วเราก็เลยซีกัน
ครับผมก็ฝากเพลงรอของพวกเราด้วยครับ
ฝากน้องๆด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกเลยวันนี้เดี๋ยวจบปุ๊บได้ดูแน่นอนสำหรับ วันนี้มาแบบท่าเต้นเต็มๆแต่สมาชิกหายไป2ไม่เป็นไรอาจจะแหว่งๆนิดนึงอย่าว่ากันเนาะ อะไรนะ พูดอะไรพี่จี้ แอนนาไม่ยุ่งนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงไปดูโชว์สุดพิเศษกันวันนี้ขอบคุณน้องๆ XI มากๆเลยที่มาจอยกันแน่ขอบคุณมากครับผมและเดี๋ยวไปดูโชว์สุดพิเศษจาก XI กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงรอ
อยู่ตัวคนเดียวมาตั้งนาน อยากจะมีใครบ้างสักที คนที่เคยคุยก็แค่ผ่านผ่านแล้วก็หายเลยไม่อ่านเลื่อนมาเจอเธอมันทนไม่ไหวทำเป็นมือเล่นกดไลค์หากว่าเธอยังไม่มีใครคงดี คิดว่าคงจะมีวิธีแหละ DM ไปในจีแต่มุกเฉยๆมันจะกตีแหวะคนคุยเธอก็มีแหละ เลยรีพายไปก็จะเนียนเนียนคนที่เธอเคยคุยคงจะเลียนเลียนฉันก็ไม่ได้ดีมากมายได้แต่เจียมเจียมก็เลยยังมีหัวเดียวไปกับเทียม Story เธอมาตั้งนานรอตรงนั้น At the same location ได้แต่หวังว่าเราคงได้เจอกันแต่ว่าฉันไม่เคยเจอเธอเลยใจหนึ่งก็รอรอรอ รอรอรอใจหนึ่งบอกพอพอพอ พอพอพอเห็นตาในจอ ใจในฟ้า you made me fall ทำฉันว่าวอน Right where you go ไม่ว่าที่ไหนไหนคาเฟ่แกลเลอรี่สิก็ไปไปรถทริปเมกานั่นก็ไกลไปถ้าเมกาบางนายังพอไหวไหว
เห็นเธอไปอยู่จาราใช่ไหม ถ้าฉันไปตอนนี้มันจะสายไหมเรียกเธอใช้รูปสตอที่เก็บไว้แล้วอย่างนี้จะได้เจอกันไหมไหม
คิดถึงเธอเมื่อไรแต่จะส่งไอจี เห็นโพสต์รูปที่ไหนฉันจะไปทันที เพลงที่เธอชอบแชร์ร้องว่าดีเจบีฉันมัน search in life yes no maybe
ไม่อยากคุยแค่ใน DM อยากเจอตัวตัว and be friend เธอชอบไปที่ไหนจะพาไปทุก weekend ฉันจะเป็นโคตรแฟนโคตรแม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 น
Story เธอมาตั้งนานรอตรงนั้น At the same location ได้แต่หวัง ว่าเราคงได้เจอกันแต่ว่าฉัน ไม่เคยเจอเธอเลย
ใจหนึ่งก็รอรอรอ รอรอรอใจหนึ่งบอกพอพอพอ พอพอพอเห็นแต่ในจอ ใจที่ fall you make me fall ทำฉันว่าวอนรอรอรอ รอรอรอ พอพอพอ พอพอพอเห็นแต่ในจอ ใจที่ fall you make me fall ทำฉันว่าวอน
ไอ้ซ้อมซ้อมซ้อมมึงมาโดนคักเอาเอาวันนี้แค่คนที่เจ้าหัก เห็นเธอแล้วคือเป็นตะออนซ้อน I wanna take you out to บอนชอนหรือเธออยากกินซอยจนมือหน้าก่อนนอน I tell you ฝันดีเด้อล่ะที่เจ้าเคยมาไอ้นั่นกะทาอยู่แต่บ่ฮู้ตอนใดไอ้นั่นกะว่าอยู่เสียท่าเสียท่ามันเขาบ่ไหวดอกเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดโอ้ใจบ่ไหวดอก
อยู่โตผู้เดียวมันต้องโดนแล้วคนยังเจ้ามันคงต้องโดนแล้วให้มันแล้วกันไปเด้อผู้สาวแลบแลบแล้วกันไปเด้อผู้สาวมาเป็นผู้สาวอายเถาะเพราะว่าอายก็ฮักเจ้าแล้วก็จอบไว้เจ้ามันน่ะโดนแล้ว ใจหนึ่งก็รอรอรอ รอรอรอใจหนึ่งบอกพอพอพอ พอพอพอเห็นแต่ในจอ ใจที่ฟ้า you make me fall ทำฉันรอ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  รอรอรอ พอพอพอ พอพอพอเห็นแต่ในจอ ใจที่ฟ้า you make me fall ทำฉันวอน